พันเจ็ดร้อย จุดเป็นจังหวะของการทยอยขายสำหรับรอบนี้ครับผม
ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณพี่รองมากๆเลยนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณรองธีรศักดิ์ธนวรากุลนะคะ จากบริษัทหลักทรัพย์ ซี จี เอส เอ็ม บี นะคะ ก็กำหนดกลยุทธ์การลงทุนให้กับเราในช่วงภาคเช้าวันนี้นะคะ ก็ให้หุ้นเด่นเป็นหุ้นในกลุ่มของสื่อสาร สาม ตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวของ True นะคะ ดี แท็ก Royal นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งตัวคือตัวของ Advance นั่นเองนะคะ ก็ในแง่ของกลยุทธ์นะคะ ภาพของตลาดนะคะ ก็ยังคงมีโมเมนตัมที่ดีอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกันกับอีกหนึ่งสายนะคะ ทิ้งท้ายในช่วงนี้นะคะ ซึ่งภาพของกลยุทธ์การลงทุนในตลาดหุ้นที่ย่อมาแบบนี้ในแง่ของหุ้นใหญ่หุ้นที่ยังมี uptrend นะคะ แต่ละตัวจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกันกับทางด้านของพี่เปียกณัฐวัฒน์
ฮัลโหล
อ้นรัตน์จากบริษัทหลักทรัพย์ ซี จี เอส เอ็ม บี ค่ะ พี่เปียกสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โทษทีนะครับ
ค่ะ ก็ภาพของตลาดนะคะ อัปเดตมุมมองพี่เปียกนิดนึงนะคะกำลังจะสิ้นเดือนสองเข้าสู่เดือนสามแล้วนะคะ
ครับ
ภาพตลาดพี่เปียกมองตลาดจะไปต่อได้ไหมคะ
ครับ
ในช่วงต้นเดือนสามแบบนี้ แล้วก็ขออัปเดตมุมมองหุ้นที่เป็น uptrend นิดหนึ่งนะคะ
ได้ครับ ได้ครับ
ค่ะเชิญค่ะ
เอ่อ ตลาดผมยังมองเป็นแนวโน้ม sideway นะครับ
ค่ะ
sideway ก็คือมีแนวต้านหนึ่งหกเจ็ดห้านะครับหมวย
ค่ะ
เมื่อวานเนี่ยพยายามจะขึ้นทดสอบนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ยังไม่ข้ามนะครับ เมื่อไม่ข้ามเนี่ยแรงขายก็จะตามมาครับ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ก็จะมีแรงขายตามมา แล้วก็แนวรับมันอยู่ประมาณหนึ่งหกสามศูนย์นะครับ
หนึ่งหกสามศูนย์นะคะ แนวรับแนวต้านหนึ่งหกเจ็ดห้านะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ หนึ่งหกสามศูนย์ย่านๆนั้นนะครับ อันนี้ตอนนี้มันอยู่ข้างบนอยู่
ค่ะ
แล้วก็กำลังนั่งดูแรงขายอยู่ว่าหนักไหมวันสองวันนี้นะครับ
ค่ะ
โดยรวมๆก็คือถ้าเป็นแนวโน้มไซด์เวย์แบบนี้แถวๆหนึ่งหกเจ็ดศูนย์ถึงหนึ่งหกเจ็ดห้าต้องขายนะครับ
อืม
ต้องขายเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวลงมารับอีกทีว่าแนวรับไอ้ข้างล่างเนี่ยรับอยู่ไหม
ค่ะ
ถ้าอยู่เราก็รับหุ้นคืนไป
ค่ะ รับคืนนี่ต้องโฟกัสกลุ่มไหนไหมคะ ในช่วงเดือนสามแบบนี้
ใหญ่หุ้นใหญ่กับหุ้นกลางเป็นหลักเลยครับ
ค่ะ
เอ่อหุ้นโดยเฉพาะหุ้นใหญ่เนี่ยน่าสนใจหลายตัวครับ
ค่ะ
หุ้นใหญ่ตัวที่เป็นขาขึ้นเมื่อกี้หมวยถามถึงหุ้นขาขึ้นใช่ไหมครับ
เช่น ค่ะ uptrend ตัวที่เป็น uptrend อยู่นะคะ จะมีตัวไหนบ้างคะ
มีแบงก์กรุงเทพครับ
ค่ะ
มีปูนใหญ่ครับ
ค่ะ
แบงก์กรุงเทพปูนใหญ่
ค่ะ
สองตัวเป็นหลักนะครับ
แบงก์กรุงเทพกับปูนใหญ่สองตัวนี้คือคนที่มีอยู่ถือต่อได้ คนไม่มีนี่ยังมีจังหวะเข้าไปซื้อได้ไหมคะ
จังหวะคือต้องต้องรอต้องรอย่อจะสวยกว่า
ค่ะ
แบงก์กรุงเทพเนี่ยแนวรับอยู่ประมาณสักสองศูนย์แปดนะครับ
รอย่อก่อนนะคะ แบงก์กรุงเทพแนวรับอยู่ที่ สองศูนย์แปด นะคะ
สองศูนย์หกถึงสองศูนย์แปด สองราคานี้
ค่ะ สองศูนย์หก ถึง สองศูนย์แปด นะคะ แล้วก็ปูน
ส่วนปูนใหญ่เนี่ยอาจจะต้องลงมาแถวแถวประมาณ สี่หกศูนย์ สี่เจ็ดศูนย์นะครับ
สี่หกศูนย์ สี่เจ็ดศูนย์ ไม่ไล่นะคะ
สี่หกศูนย์สี่ประมาณสี่หกศูนย์
ค่ะ เป็น เป็น เป็นสองตัวที่อยู่ใน กลุ่มใหญ่
ที่เป็นที่ใช่ที่เป็นขาขึ้นส่วนตัวที่จ่อเนี่ยก็จะมีพวกกสิกรไทย
ค่ะ ค่ะ คือกำลัง
จ่อจ่อที่จะทำเป็นขาขึ้นครับ
ค่ะ แล้วหุ้นที่กำลังจะพยายามจะเป็นขาขึ้นแบบนี้ค่ะ เราจะต้องรับมือกับหุ้นประเภทนี้แบบไหนบ้างคะ พี่เปียก เราจะต้องซื้อตามหรือเราจะต้องรอย่อ หรือ
รอรอย่อเหมือนปกติครับคือตอนนี้เนื่องจากฝรั่งไม่ได้เข้ามา กองทุนก็ซื้ออีกวันขายวันขายอะไรอย่างนี้นะครับเล่นสั้นๆเนี่ยเรา เราจะต้องรอเขาย่อจริงๆถึงจะได้หุ้นครับแล้วก็เป็นราคาที่ไม่แพ้ มีโอกาสชนะได้
ค่ะ ค่ะ นะคะ ต้องรอย่อนะคะ จะได้ไม่ ไม่แพ้
กลยุทธ์หลักเลยครับคือรอย่อครับห้ามไล่ราคา
ค่ะ อย่าง เค-Bank ต้องรอย่อเท่าไหร่คะ ตอนนี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ มันขึ้นมา
เอ่อแนวแนวต้านเดิมมันคือสองร้อยถึงสองร้อยสี่อะครับ
ค่ะ อันนี้คือแนวต้าน
เพราะฉะนั้นใช่ย่อจริงๆก็คือหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสองครับ
ค่ะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท จะเป็นจุดที่ตั้งรับได้สำหรับตัวของ เค-Bank นะคะ หุ้นไซส์กลางๆหน่อยนะคะ
ใช่ใช่
พี่เปียกที่มันมีความผันผวนที่สูงนิดนึง มีค่าเบต้าที่เหวี่ยงพอให้ได้กำไรเป็นกอบเป็นกำหน่อยค่ะ หรือว่ายังไงดีคะ ที่มันมี uptrend
ได้ครับ จะมีหุ้นหุ้นที่เป็นขาขึ้นจะมีพวกโรงไฟฟ้าครับ
ค่ะ ค่ะ
ตัวหลักของเขาคือกราฟกับ อี เอ ครับ
กราฟกับ อี เอ นะคะ สองตัวนี้ขอกลยุทธ์เชิงกราฟเทคนิคนิดนึงนะคะ
ครับ
ราคาขึ้นมาใกล้จะถึงตัวเลขสามหลักเหมือนกันนะคะ
ครับ
ตัวของกราฟไต่ขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ
อ่าใช่ใช่ เอ่อกราฟเนี่ยลงมารับแถวๆประมาณแปดสิบเก้าครับ
แปดสิบเก้า บาทเป็นแนวรับนะคะ
ครับ
กลยุทธ์คือไม่
อีเอ เนี่ยสี่ อี เอ นี่สี่สิบเจ็ดครับ
อี เอ สี่สิบเจ็ด คือไม่ไล่เหมือนกันนะคะ
ไม่ไล่เหมือนกันครับไม่ไล่เหมือนกันครับ
ค่ะ นะคะ มีสองตัว
สองตัวที่เป็นที่เป็นกลุ่มไฟฟ้านะครับ
ค่ะ
เอ่อกลุ่มกลุ่มอีกกลุ่มเรียกว่ากลุ่มพวกเช่าซื้อครับพวกสวัสด์ เอ็ม ที สวัสด์นะครับ
ค่ะ
สวัสด์นี่ก็ ต้องรอแถวสี่สิบเก้าบาทครับต้องรอ
ตอนนี้ห้าสิบบาท
คือตอนนี้มันหาตัวซื้อยากเพราะว่ามันมันเพิ่งขึ้นมาเมื่อวานเพิ่งเทสจุดแนวต้านสำคัญ เพราะฉะนั้นเรากะว่าถ้าข้ามไม่ผ่านมันต้องถอยเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องถอยมารอ
อืม
โดยที่กำหนดหุ้นหลักในการเล่นเนี่ย
ค่ะ
เอ่อให้อยู่ในในสวัสด์ในกราฟใน อี เอ
ค่ะ
เอ่อก็คือโรงไฟฟ้าแล้วก็เช่าซื้อ ส่วนตัวอื่นเนี่ยอย่างเช่น ไอ วี แอล เนี่ยก็ก็สวยนะครับตัวเนี้ย
ค่ะ
เพิ่งขึ้นมาเมื่อวานเนี่ย ไอ วี แอล นี่ก็สวยก็รอย่อเหมือนกันครับ ไอ วี แอล นี่ ตอนนี้แนวรับถอยมาเล่นประมาณสี่สิบแปดนะครับ
ค่ะ สี่สิบแปด
ต้องรอมันใช่ใช่
ค่ะ ส่วนสวัสดิ์มีแนวรับเท่าไหร่คะพี่
สวัสด์สวัสด์มีแนวรับที่เท่าไหร่เดี๋ยวครับครับ
ตอนนี้ ห้าสิบบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์นะคะ ตัวของสวัสดิ์
ต้องต้องต้องสี่เก้าเหมือนกันครับ
สี่สิบเก้า เหมือนกันนะคะ ก็พอๆกัน
อืมต้องสี่สิบเก้าเหมือนกัน
ค่ะ นะคะ แต่ แต่ดูแล้วตัวของ ไอ วี แอล จะขึ้นมาหลายวันแล้วเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับต้องรอครับยังไงคือเนื่องจากมันขึ้นทำให้เรียกว่าทดสอบแนวต้านของเซ็ตหุ้นที่มีผลประกอบการที่ดีหรือว่ามีมีลุ้นในไตรมาสในในในปีนี้ครับ
ค่ะ
ก็จะมีคนเข้ามาซื้อ อันนี้มันมีหุ้นอีกชุดนึงครับเดี๋ยวหมวยครับหมวยมีเวลาใช่ไหมครับ
มีค่ะ เชิญเลยค่ะ พี่เปียกเชิญเลยค่ะ
เออมันมีหุ้นอีกชุดหนึ่งเรียกว่าเป็นหุ้นเกรดต่ำกว่าเขาเรียกกลางกลางค่อนไปทางเล็กครับ
ค่ะ หุ้นเก็งกำไร
เออเมื่อ หุ้นเก็งกำไรนะหุ้นเก็งกำไรแล้วก็ดูเหมือนสัญญาณ จะค่อนข้างออกมาดี
ค่ะ
ก็ลองตามดูแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ในในภาษาผมเรียกว่าเป็นหุ้นชุด C
ค่ะ
ชุด C เนี่ยพวก เอ เอ วี ครับ
อ่า ตัวนี้ก็เรียกว่าขึ้นมานะคะ เมื่อวานนี้ วันนี้ก็ย่อ
เออใช่
วันนี้ย่อ แพทเทิร์นเป็นยังไงคะ ดูแล้ว มันจะ
pattern นี่ผ่าน bottom เรียบร้อยแล้วกำลังจะเป็นขาขึ้น
จะไปต่อได้ไหมคะ เพราะว่ามันก็
จะ จะไปต่อได้แต่ว่าต้องรอมันย่อย่อนิดหนึ่งแนวรับอยู่ประมาณสี่บาทห้าสิบ
เอ เอ วี สี่บาทห้าสิบ แนวย่อ นี่เป็นย้ำนะคะว่าเป็นการเก็งกำไรในเชิงกราฟเทคนิคนะคะ
ใช่ครับ นักเก็งกำไรนะฮะคือนี่นี่เราถอยมาเล่นเมื่อกี้เราเล่นหุ้นใหญ่เล่นหุ้นกลางค่อนไปทางใหญ่นี่คือกลางค่อนไปทางเล็กขนาดกลางค่อนไปทางเล็กไป
ค่ะ เอ เอ วี นะคะ จะมีตัวแนวรับอยู่ที่เท่าไหร่นะ สี่บาทห้าสิบ ตอนนี้ สี่บาทห้าหกค่ะ
ใช่ อ่าแถวๆนี้แหละครับดูจังหวะเอาแล้วก็ อาร์ เอส ครับ
ค่ะ ต้อง ต้องมี stop loss ไหมคะ เอ เอ วี
มีครับมีครับเอเอวี
ค่ะ เท่าไหร่คะ
ต้องมี stop loss เอ เอวีเล่นหุ้นขนาดกลางค่อนไปทางเล็กต้องมี
สี่จุดสี่
stop loss สี่บาทสามสิบครับเป็นจุด stop loss
อ่าสี่บาทสามสิบ นะคะ เอ เอ วี นะคะ แล้วก็ตัวถัดมา อาร์ เอส นะคะ
ครับ อาร์ เอส นี่จุดซื้อมันอยู่ที่ สิบหกบาทห้าสิบครับ
คือ แพทเทิร์น มันขึ้นมาชูดแล้วก็ย่อเหมือนกัน
ใช่ใช่แล้วก็ stop loss สิบห้าบาทห้าสิบ
สิบห้าบาทห้าสิบ นะคะ แล้วเอ่อ
ใช่
ทั้งสองตัวนี่แนวต้านไกลไหมคะ
แนวต้านเนี่ยถ้ามันคือทางวิ่งมันไกลแต่ว่าขึ้นอยู่กับว่ามันจะพักตัวตรงไหน
ค่ะ
เอาเป็นว่าถ้าลำไรพอใจก็ขายก็ได้ครับเวลาเล่นเก็งกำไรเนี่ยอย่าไปคาดหวังเยอะสำหรับสภาพตลาดแบบนี้นะครับ
ค่ะ นิดๆหน่อยๆก็ไป
แต่ว่าทางวิ่งที่เลือกมาให้เนี่ยคือถ้ามันเป็นมันวิ่งเต็มทางจริงๆเนี่ยมันไปได้ไกล
ค่ะ
อย่าง อาร์ เอส ก็ไปถึงยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดได้เลย
ค่ะ
ทางวิ่งมันเปิดอยู่เปิดอยู่ประมาณนั้นแต่ว่าจะไปได้แค่ไหนนี่แล้วแต่สภาพตลาด
ค่ะ
ทางวิ่งของ เอ เอ วี เนี่ยถ้าผ่านตรงนี้ไปได้ก็ ก็ไปห้าบาทห้าบาทได้เลยนะครับ ประมาณสิบเปอร์เซ็นต์นะ
อืม นะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูต้อง
ทางวิ่งมันเปิดอยู่ แต่ว่าจะไปหรือได้หรือไม่ได้เนี่ยสภาพตลาดจะเป็นตัวกำหนด
แล้วก็ต้องดู stop กันด้วยนะคะ หุ้นรายตัวแบบนี้นะคะ
ใช่ ใช่
ค่ะ ก็เพราะว่าช่วงนี้บางตัวก็ลงค่อนข้างแรงนะคะ
ใช่ใช่ใช่ คือแล้วก็อย่าไล่ราคาตรงนี้หลักเลยนะครับ ตอนนี้ห้ามไล่ราคา
ค่ะ
ตัวลงแรงเราก็มาดูซิว่ามันลงแรงแล้วมันลงเป็นขาขึ้นหรือเปล่า มันลงมาสู่แนวรับไหม ถ้าใช่ก็ค่อยเล่นครับ
ค่ะ
รอบคอบนิดนึงครับช่วงนี้
ค่ะ ได้ค่ะนะคะ ก็สุดท้ายย้ำกลยุทธ์นิดนึงนะคะ หรือว่ามีเพิ่มเติมอีกไหมคะพี่เปียก
เอ่อเอาเป็นกลยุทธ์แล้วกันครับจำไว้นะครับหนึ่งห้ามไล่ราคาสองใจเย็นๆตลาดยังไม่ได้ขึ้นแรง
ค่ะ ค่ะ
ยังไม่ได้ขึ้นแรงถ้าเหตุผลในการขึ้นแรงมีมีสองเรื่องเท่านั้นเองคือผลประกอบการกับเม็ดเงินจากต่างประเทศเข้าซึ่งตอนนี้เท่าที่ผมประเมินสถานการณ์เนี่ยยังไม่ดีทั้งคู่ครับยังไม่มาทั้งคู่
ค่ะ ได้ค่ะนะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณพี่เปียกมากๆเลยนะคะ
ครับผม ได้ครับได้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พี่เปียกณัฐวัฒน์อ้นรัตน์นะคะ จากบริษัทหลักทรัพย์นะคะ ซี จี เอส ไอ เอ็ม บี ค่ะ ก็กำหนดกลยุทธ์การลงทุนให้กับเรานะคะ หุ้นเก็งกำไรที่เล่นได้นะคะ ย้ำว่าต้องมี stop loss นะคะ ไซส์ที่เป็นแบบตัวเล็กหน่อยเนี่ย ก็จะมีตัวของ เอ เอ วี Aviation นะคะ ก็ มาดูกราฟกันสักนิดหนึ่งแล้วกันนะคะ สำหรับรายตัวนะคะ ก็ตัวแรกนะคะ จะมีไทยแอร์เอเชียนั่นแหละ A Aviation นะคะ Asia Aviation นะคะ เมื่อวานชูดขึ้นมานะคะ จะมีแนวรับอยู่ที่ สี่บาทห้าสิบ ใกล้ๆบริเวณนี้แหละค่ะ จุด stop อยู่ที่ สี่บาทสามสิบ ย้ำว่าพยายามจะเป็นขาขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมตั้งจุด stop นะคะ หุ้นที่จะเก็งกำไรอีกหนึ่งตัวคือตัวของ อาร์ เอส นะคะ สิบหกบาทห้าสิบ ตังค์ แนวรับนะคะ ส่วนจุด stop loss อยู่ที่ สิบห้าบาทห้าสิบ ตังค์นะคะ ถ้าหลุดท่านจะต้องตั้ง stop นะคะ เพราะว่าเป็นหุ้นเก็งกำไรนะคะ หุ้นชุดสี่นะคะ ส่วนตัวใหญ่หน่อยนะคะ ก็จะมีตัวของ กัฟนะคะ ที่ดูสวยนะคะ แล้วก็ อี เอ นะคะ ตัวของ ไอ วี แอล นะคะ ตัวของ สวัสด์นะคะ ที่ดูสวยและสามารถที่จะเข้าไป จับจังหวะได้ แต่ต้องรอย่อ คือยังเป็น up trend อยู่นะ หุ้นเหล่านี้ ตัวใหญ่ๆที่เป็น up trend มี สอง ตัว แบงก์กรุงเทพกับตัวของปูนใหญ่นะคะ ส่วนอีกหนึ่งตัวจ่อเป็น up trend คือ K-Bank นะคะ เพราะฉะนั้น K-Bank จะมีแนวรับอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท ทั้งหมดทั้งมวลนี้ต้องรอย่อยกเว้นหุ้นเก็งกำไรนะคะ ตัว สอง ตัวนั้น อันนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องรอย่อก็ได้นะคะ แต่ก็ถ้าเกิดว่าย่อนิดนึง บิดนิดหน่อยก็น่าจะได้เปรียบนะคะ ในแง่ของตัวต้นทุนนะคะ พอสมควรนะคะ ในการเก็งกำไรในช่วงจังหวะแบบนี้นะคะ แล้วก็ภาพตลาดแบบนี้เนี่ยเราจะกินกำไรคำโตกันได้ค่อนข้างยากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็พอประมาณนะคะ ก็ ถึงเวลา สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ เราก็ปิวกันแล้วนะคะ ก็เป็นเคล็ดลับการลงทุนที่นำมาฝากกันนะคะ ในช่วงภาคเช้าวันนี้นะคะสำหรับตลาดหุ้นไทยนะคะ ต้องขอขอบพระคุณมากๆนะสำหรับการติดตามนะคะ แล้วก็ ใครที่ยังไม่ได้จองสัมมนานะคะ The Winner รุ่นสี่หมวยย้ำว่า สิบ ที่นั่งสุดท้ายเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ก็จองกันเข้ามาได้ทาง ไอ ดี Line at มิสเตอร์ Market สอบถามรายละเอียดทาง ไลน์ ได้เลยนะคะ เป็นหลักสูตรเลือกหุ้น สาม ประเภท สามารถที่จะทำกำไรจากตลาดหุ้นได้ ด้วยการเลือกหุ้นที่ถูกต้องสอนโดยผู้เชี่ยวชาญจากตลาดหุ้น สอง ท่านนี้ พี่นิพนธ์กับพี่เปียกนะคะ ส่วนใครที่ชอบเทรด ที เฟก แต่ว่ายังไม่ชนะตลาดค่ะ ต้องมาเรียน ที เฟก Trader นะคะ สูตรทำกำไรจากตลาดหุ้น สอง ขาเรียนในวันที่ เก้า มีนาคมนี้นะคะ อันนี้รับอีกเพียงแค่ สิบ ที่นั่งสุดท้ายเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นรีบจองกันเข้ามานะคะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามค่ะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปรายการด้วยนะคะสำหรับในช่วงภาคเช้าวันนี้ก็ท่านสามารถที่จะไปรับชมเพิ่มเติมย้อนหลังนะคะ ได้ที่ทาง YouTube นะคะ Stop Loss Thailand นะคะ YouTube Stop Loss by THANAWAN PANTHACHOT นะคะ เว็บไซต์ stop loss thailand dot com นั่นเองนะคะ ก็วันนี้ลากันไปก่อนนะคะ พรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย Candela Coffee กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพ The Winner สูตรทำกำไรจากตลาดหุ้น เรียนรู้วิธีการเลือกหุ้น สาม ประเภทจาก สอง กูรูรุ่นใหญ่ในตลาดหุ้น หุ้นลงทุน ปั้นพอร์ตให้เติบโต หุ้น run trend กินกำไรคำโต หุ้นเก็งกำไร หากระแสเงินอย่างสม่ำเสมอ ติวเข้มกับพี่นิพนธ์สุวรรณประสิทธิ์และพี่เปียกณัฐวัฒน์อ้นรัตน์ที่จะมาถ่ายทอดเคล็ดวิชาการเลือกหุ้นด้วยกราฟ และเทคนิคส่วนตัว สอนภาคปฏิบัติเพื่อเน้นทำกำไรจากตลาดหุ้นได้จริง เพิ่มอัตราการชนะในตลาดหุ้นมีมากกว่าการแพ้ ซึ่งจะช่วยส่งผลทำให้พอร์ตหุ้นของคุณมีกำไรมากกว่าขาดทุน ซึ่งเป็นหัวใจของการลงทุนในตลาดหุ้นแบบยั่งยืน
เข้าใจเหมือนกับจะมีสติมากขึ้นในการ เล่นหุ้นอะไรเงี้ยเหมือนกับ เอออย่างว่าที่ที่เขาพูดว่าซื้อตอนดอยแล้วก็ขายตอนถูกอะไรเงี้ยเออมันก็ก็จริง
เปลี่ยนมุมมองจากเดิมที่มีต่อตลาดหุ้น แต่ก่อนก็คือแบบ ลงไปโดยไม่คิดอะไรอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ได้ความรู้มากขึ้นครับ จะได้ลงทุนได้ถูกต้อง
หลักสูตร The Winner สร้างกำไรจากตลาดหุ้นได้จริง เลือกหุ้นเป็นฟันกำไรจริง สอบถามวิธีการสมัครได้ทาง ไอ ดี Line at มิสเตอร์ Market หรือโทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง แปด เก้า สี่ สอง หนึ่ง สี่ ด่วนรับจำนวนจำกัด Stop Loss หยุดหลงทางในตลาดหุ้น รายการหุ้นสำหรับนักลงทุนมืออาชีพ เรียนรู้แนวความคิดจากผู้รู้ตัวจริงในตลาดหุ้น เจาะลึกการวิเคราะห์หุ้นทั้งพื้นฐานและเทคนิคจากนักวิเคราะห์ชั้นนำของประเทศ นำเสนอข่าวสารเจาะลึกและน่าเชื่อถือ ดำเนินรายการโดยพิธีกรมากประสบการณ์ ติดตามรายการสดได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปทาง Facebook Live รู้ทันหุ้น และสามารถชมย้อนหลังเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สต็อปลอสไทยแลนด์ ดอท คอม กดติดตามชมคลิปรายการหุ้นได้ทาง YouTube ได้ที่ Stop Loss by THANAWAN PANTHACHOT และอย่าลืมมาเป็นเพื่อนกันทาง ไลน์ เพื่อติดตามข่าวสารสาระการลงทุนที่ ไอ ดี ไลน์ at มิสเตอร์ มาร์เก็ต แล้วคุณจะไม่หลงทางในตลาดหุ้นอีกต่อไป